โอเค สวัสดีครับนะคลิปนี้เราอยู่ SR 400 เหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเจ้ารถ SR 400 นะครับ เรามาพูดถึงเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้กัน นั่นก็คือ Performance Damper นะครับอ่ะเป็น part Genius ของทาง Yamaha เองนะครับเนี่ยดู มีโค้ดเนี่ยชัดเจนนะครับ อ่ะถ้าติดในรถเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้คือ Performance Damper นะครับ หรือที่เรียกกันว่าเจ้าตัว PD นะครับ หน้าที่มันมีอะไรนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ตัวคำว่า damper ตัวนี้ก็คือ ลดอาการสั่นสะเทือนนะครับ จากเครื่องสู่โครงรถเห็นไหมจากที่มันจับเชื่อมเนี่ยมันจับที่โครงรถ แล้วก็จับที่เครื่องเห็น นะครับ มันจะทำให้ในเรื่องของการสะท้านขึ้นมือนั้นน้อยลงนะครับ ลูกค้า ออกรถใหม่ก็เลยถามว่ามีเจ้าตัวนี้ไหมอ่ะอยากติดเพิ่มนี่เลยนะครับ ก็จัดให้นะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครที่บอกขี่ SR ใครชามือชานะครับ มาเลยกับเจ้าตัวนี้ Performance Damper ครับ ช่วยคุณได้เยอะกับการขี่ทางไกล หรือขี่ SR ในความเร็วที่ ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ตอบโจทย์รีบจับจองนะครับ ช้าหมดอดจองรอนานนะครับ บอกได้เลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ